โรงเรียนสุรนารีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ 248 ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2468 เป็นโรงเรียนในโครงการมัธยมแบบผสม Comprehensive School แห่งแรกของประเทศไทย ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน และเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันบริหารงานโดย ดร.ธนวัฒน์ สุขเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีวิทยา แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีนักเรียนจำนวน 4,334 คน ครู บุคลากร นักการภารโรง ลูกจ้าง จำนวน 324 คน สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกเฟื่องฟ้า ตราสัญลักษณ์ รูปท้าวสุรนารี ครอบด้วยเสมา ด้านล่างเป็นชื่อโรงเรียนสุรนารีวิทยา วิสัยทัศน์ โรงเรียนสุรนารีวิทยาเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิชาการเป็นเลิศ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ประพฤติดี มีวิชา สามัคคี มีวินัย ค่านิยม สุระโมเดล โรงเรียนสุรนารีวิทยา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามแนวทางหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุงมาตรฐานและตัวชี้วัดพุทธศักราช 2560 เทียบเคียงมาตรฐานสากลสำหรับนักเรียนห้องเรียนปกติ และนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทักษะชีวิต และสาระการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง Independent Study ประกอบด้วยหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 5 หลักสูตร และหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 9 หลักสูตร มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ค่าเป้าหมายคุณภาพ และวิธีการพัฒนาคุณภาพอย่างหลากหลายตามศักยภาพ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามเป้าหมาย มีการประเมินคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ นำผลการประเมินเป็นข้อมูลฐานในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ได้กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 3 มาตรฐาน อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม
แผนการดำเนินงาน กระบวนการพัฒนาเพื่อการบรรลุผลสำเร็จ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา มีโครงสร้างหลักสูตรที่หลากหลาย สามารถตอบสนองความต้องการ ความถนัด ความสนใจของผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพทุกกลุ่มเป้าหมาย สอดคล้องกับบริบทของสภาพเศรษฐกิจ สังคม ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามารถสร้างศักยภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะ มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย และร่วมรับผิดชอบต่อสังคมโลก ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา ดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมที่ดี มีจิตสาธารณะ ไม่เพิกเฉยต่อการกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ยอมรับในความแตกต่างและหลากหลาย สามารถดำรงตนร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกคิด วิเคราะห์ สามารถแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างสร้างสรรค์ และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด โดยมีการวางแผน กำหนดวิธีการเรียนรู้ ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถนำแผนการเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้ มีผลงาน ชิ้นงานเชิงประจักษ์ สามารถประเมินผลความก้าวหน้าการเรียนรู้ของตนเอง และนำไปสู่การพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม
มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค และโอกาสในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล และนโยบายของต้นสังกัด และความเป็นไปได้ในการนำไปปฏิบัติ มีการทบทวนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม และเหมาะสมกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง กำหนดวิสัยทัศน์ คือ โรงเรียนสุรนารีวิทยา เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดพันธกิจในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเป้าหมาย ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ จัดการศึกษาให้มีความปลอดภัยจากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความหลากหลายและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ส่งเสริมการทำวิจัยและใช้ผลวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลตามค่านิยมของสถานศึกษา คือสุระโมเดลประกอบด้วย S Smart ศักยภาพของครูบุคลากรและนักเรียนสง่างามทางความคิด U Unity ความสามัคคีให้เกียรติซึ่งกันและกัน R Responsibility ความรับผิดชอบในหน้าที่ A Achievement สร้างผลงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครูบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยดำเนินการตามนโยบายของสพฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลดภาระครู นักเรียน ผู้ปกครอง เน้นนโยบายเรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน และสุขขาดีมีความสุข สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์ การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อนนำมาเป็นฐานในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนสุรนารีวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ผู้เรียนมีความมุ่งมั่นที่จะเข้าศึกษาเป็นจำนวนมาก การทำให้โรงเรียนมีระบบบริหารที่เยี่ยม ผลลัพธ์ที่ยอด สู่มาตรฐานสากลในรูปแบบการบริหารสถานศึกษา ที่มีระบบบริหารจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพนั้น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการบริหาร เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงการจัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่หลากหลาย ผู้เรียนได้รับพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้น บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล มีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และมีความปลอดภัย ผู้เรียนมีความเป็นเลิศได้พัฒนาในระดับที่สูงขึ้นในแผนการเรียนที่ต้องการ และตอบสนองต่อความสามารถ ความพร้อมของตนเอง ด้วยนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลัก Base Model ร่วมกับสุระโมเดล รวมถึงกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา และวงจรบริหารงาน SGPDCA ซึ่งประกอบด้วย Standard Good Governance Plan Do Check Act หรือมาตรฐานธรรมาภิบาล วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุง มีรายละเอียดดังนี้ S. Standard กำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนสุรนารีวิทยา G. Good Governance ส่งเสริมระบบการทำงานยึดหลักธรรมาภิบาล P. Plan กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และยุทธศาสตร์สู่ความสำเร็จ D. Do ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ไปสู่เป้าหมายอย่างเป็นระบบ C. Check ตรวจสอบประสิทธิภาพอย่างจริงจังต่อเนื่องโดยใช้กระบวนการนิเทศ A. Action ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนากระบวนการทำงานอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง หลัก Base Model มีดังนี้ B. Board คือคณะกรรมการในแต่ละระดับร่วมปฏิบัติงาน ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ปัญหา โรงเรียนสุรนารีวิทยามีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาโดยยึดหลักธรรมาภิบาล Good Governance ตามรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA และหลักการประกันคุณภาพการศึกษา A Academic คือเน้นคุณภาพวิชาการส่งเสริมและพัฒนาวิชาการของผู้เรียน พัฒนาครูด้านวิชาการนำไปสู่ครูมืออาชีพ พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมต่อคุณภาพของครูและผู้เรียน สร้างและเป็นผู้นำของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC S Standard คือมั่นคงในมาตรฐานการศึกษา และมาตรฐานการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป Evaluation คือเน้นกระบวนการวัดและประเมินผล การนิเทศติดตามการดำเนินงาน มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและถูกคุกคามที่สอดคล้องกับสภาพ และบริบทของสถานศึกษา มีการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครู และบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ พร้อมทั้งมีทักษะตามมาตรฐานตำแหน่ง ครูจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ PA นำกระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community และสร้างบรรยากาศสถานศึกษาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community ครูมีการพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยการเข้าอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างมีคุณภาพ รวมทั้งส่งเสริมให้ใช้การวิจัย สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนางานและการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีการนิเทศและการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยผู้บริหารมีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา นำผลการนิเทศ ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน มาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งช่วยเหลือแนะนำและส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีแผนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการตรวจสอบและประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่ออุปกรณ์ และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ความปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคาร ที่มีมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่มีการตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยและปรับปรุงตามมาตรการดำเนินงานทุกด้านเป็นแบบอย่างที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการของผู้เรียนด้านโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ และมีการประเมินความเสี่ยงและมาตรการป้องกันตามบริบทของสถานศึกษา จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินการทุกด้านอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีกระบวนการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบและเป็นแบบอย่างที่ดี ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน การคัดกรองผู้เรียน มีการประเมินความเสี่ยง มีการคัดกรองเบื้องต้น การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ การป้องกันและแก้ไขปัญหาทุกคนอย่างทั่วถึง และมีกระบวนการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น นำผลที่ได้จากระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมาวิเคราะห์ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนแต่ละประเภท หรือผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชนเพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ในรูปแบบที่หลากหลาย มีฐานข้อมูลที่ปลอดภัยและคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นแบบอย่างที่ดี
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 3 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยจัดหลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 5 หลักสูตรได้แก่ ห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ SMTE ม.ต้น ห้องเรียน English Program ห้องเรียน Education Hub และหลักสูตรห้องเรียนปกติ หลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 9 หลักสูตรได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ SMTE ม.ปลาย ห้องเรียนพสวท พสวท สู่ความเป็นเลิศ ห้องเรียน Advanced Program ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเข้ม IEP ห้องเรียนพิเศษดนตรี MP ห้องเรียน Business Program ห้องเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนแผนการเรียนศิลป์คำนวณ ห้องเรียนแผนการเรียนภาษาไทยสังคม และห้องเรียนแผนการเรียนศิลปภาษา มีการติดตามผลผู้จบหลักสูตร รวมทั้งมีการประเมินเพื่อนำมาใช้พัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ รวมถึงการส่งเสริมเจตคติที่ดี ความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง มีระบบสารสนเทศ มีฐานข้อมูลการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบันพร้อมใช้งาน จัดทำรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อกำกับ ติดตาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล มีการรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ
โรงเรียนสุรนารีวิทยา มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จในด้านการบริหารจัดการ ด้านครูและบุคลากร รวมถึงด้านคุณภาพของผู้เรียน ตามเป้าหมายที่สถานศึกษาได้กำหนดอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีผลงาน รางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรตินานับประการ มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีงาม รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ ได้รับการยอมรับจากชุมชน สังคมมาอย่างยาวนาน